งวดนี้งวดเมตตาเทวดาบอกนะ
ค่ะ
จะออกนำมาหรือออกนำสร้างเลขนี่ตาว่าอย่างซี่
ค่ะ
ตาเลยซื้อเลข
อืม
เลขมามันมีหา เลขสร้างมันมีเก้า
ค่ะ อืม เลข
เล
มา
ขมา
เป็นห้า
เป็นหา
เลขสร้างเป็นเก้า
เป็นเก้ามีเท่านั้น คือว่าสร้างมีมา มีมามีสร้าง
ค่ะ
มาเป็นหาสร้างเป็นเก้า
ค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
คุณตาสวัสดีค่ะ
อ้าว
โอ้ยว่าสิมาถามความฝันนี่ล่ะค่ะ คุณตาค่ะ
ผมฝันก็ตาก็ฝันดีอยู่
อ
ฝันืดีบ่คุณตา
ม
ตาก็ซื้อเลขเลยนะ
ตานี่ฝันแม่นดีเห็นว่าเคยตามตา
แม่นเลข เคยตาแม่น
อยู่เนาะ
ตาเคยฝันเห็นสร้าง
อืม เคยฝันเห็นสร้าง
เคยเห็นสร้าง สร้างตีเป็นแปดเป็นเก้าก็ได้
อันนี้ฝันตอนใดนี่ตา
ฝันตอนได้สองมือแล้ว
อ๋อฝันงวดนี่บ่งวดวันที่ 1เมษา
งวดนี้แหละงวดนี้ งวดนี้งวดเมตตาเทวดาบอกนะ
ค่ะ
อยู่ในบ้านตาเนี่ยก็มีสร้าง มีมานำ
ค่ะ
เอ๊ะว่ามันจะออกนำมาหรือออกนำสร้างเลขนี่ตาว่าอย่างซี่
ค่ะ
ตาเลยซื้อเลข
อืม
เลขมามันมีหา เลขสร้างมันมีเก้า
ค่ะ
495
อืม เลขมา
เล ขมา
เป็นห้า
เป็นหา
เลขสร้างเป็นเก้า
เป็นเก้า
ตาได้ซื้อ59
ซื้อ59 95 เท่านั้นละ
5995เนาะ กลับไปนำ
มีเท่านั้น คือว่าสร้างมีมา มีมามีสร้าง
ค่ะ
มาเป็นหาสร้างเป็นเก้า
ค่ะ
หรือสร้างเป็นแปดก็ได้นะ สร้างมันมีสองอย่าง
อ๋อ มันแปลได้เป็นสองอย่าง
สองอย่างแปลสองอย่าง
แปลได้แปดกับเก้า
ว่ากับเก้าแต่มาเนี่ยมีหาแท้
ค่ะ เป็น59 58ก็ได้
แมน
ค่ะ อันนี้ความฝันของตา
ความฝันของตานะ ต้องเอาไปซื้อบัง
ค่ะ
แต่ส่วนบุคคลเด้อนี่แต่ว่าความฝันของตาเป็นแบบนี้
ค่ะ
แต่ตาเคยถือบ่เคย
ถือดูพร้อมแม่นบ่ตา
ถือดูพร้อม
อืมจ้าเป็นส่วนมากเป็นความฝันบ่ที่ถือ
เป็นความฝันที่ถือบางเนื้อ
ฝันตาเลย
ตั้งเทื่อกับฝันเห็นบ้านเขา
ค่ะ
ตั้งเทื่อกับฝันเห็นเลขบ้านเขาเลยมาซื้อกระถือ
ค่ะ
ฝันเห็นมาสองเทื่อแหละถือเลยนะ
อืมเคยฝันเห็นมา
มา
เคยฝันยามใดก็ถือยามนั้น
เมื่อกี้มันออกสี่หาฝันเห็นมาได้นี่
ค่ะ
มาสี่ขามาก็หา
ค่ะ
ขาก็สี่
สี่หาหาสี่เลย
บางนั้นมันถือตอนนั้น
จ้า แต่ว่าบัดนี้2-3มื้อวังหนึ่งหันตาฝัน
วางหนึ่งนี่ ฝันเห็นม้ากับช้าง
อ๋อฝันเห็นม้ากับช้าง
ฝันเห็นม้ากับช้าง
จ้า
ช้างกับม้ามัน ม้าน่ะเป็นห้า ช้างน่ะเป็นเก้า
ค่ะ ค่ะ
95 59เท่านั้นละ
แต่ว่าคันนั้นคันกันไว้ตัวหนึ่งสร้างนะตาว่ามันก็บ่ก็สิเป็น8ได้นำ
เป็นแปดได้น้ำ
ค่ะแต่ว่า
กันไว้
ค่ะตัวกันนั่นแต่ว่าตัวที่ตามั่นใจก็คือมัน ตามัก
ตามาก็คือ 59 95นี่ละ
มันก็สิเป็น9 58เป็นหาร่องไว้
เป็นหาร่องไว้ แต่หาติดมาแท้ละบัดนี้
ก็เห็นว่ามืองาน เพราะว่า อันเมื่อนี่เป็นบุญ
มื้อนี้เป็นบุญ
เป็นบุญบ้านตาคือว่าเห็นหยิบจับลอตเตอรี่ไว้บ่ค่ะคุณตา
จับลอตเตอรี่ไว้
ตัวเลขลอตเตอรี่ตาได้มาจังไดจ้า
มันครับพูดด้วยคำพันล่ะ
ฝันคนละเทือ
พันคนละเทื่อ
อ๋อ ฝันคนละเทือ อันลอตเตอรี่ตาซื้อไว้ตัวใดตาลอตเตอรี่
ตาซื้อลอตเตอรี่ตะกี้มันซื้อ73ซื้อไว้ก้อนนี้นะ
ค่ะ
ซื้อไว้ก้อนบุญนี่
ค่ะโอ้ย หยิบไว้
ซื้อตั้งแต่พุ่นอ่ะเขาออกมาก็ซื้อเลยนะ
อ๋อเห็นก็ซื้อเลย73มักบ่
73 มากับรถคันนี้ ก็ซื้อฝันเห็นรถลูกนะ
ค่ะ
ลูกเรามีรถ73
อ๋อ
ฝันว่าได้ขี่รถลูก
ฝันตั้งแต่ตองวดน่ะฝันเห็นรถลูก
ต่องวดมาเลยนี่ วันว่าได้ขี่รถลูกไปหาเที่ยว
ค่ะ
เลย เรียกลูกนะมันมี73ตานี่
จ้า
บัดฟันต่อมามันมีมาสร้างกับมา
ค่ะอ๋อ ก็เลยเป็นเลขกันตาฝันตองวดน่ะฝันเห็น รถลูกชาย
ลูกชาย
เลขรถลูกชายเลขทะเบียนรถน่ะ73ตาเลยหยิบลอตเตอรี่ไว้
ลอตเตอรี่ไว้ตัวนั้นตัวนั้นลอตเตอรี่ไว้ได้ลูกชายนั่น
ค่ะ บัดนี้ตาจังค่อยมาฝันเห็นหมากับช้าง
มากับสร้าง นั่นเรียกตาเธอ
เอา จ้าอันนี้เป็นเลขตาเธอเนาะ
ตาเธอตาเธอ
ความฝัน
ความฝันตาเธอ59
59 95
95
73 37แล้วก็ลองไว้5885บ่ค่ะ
7 ใช่เท่านั้นแหละ
สามคู่
ตามครู
เน้นๆเลย
แม่นแม่น นั่น
ตามักคักๆนี่มักตัวใดจ้า
มาตัวนี้จังได้ซื้อเลขตัวนี้
มักคัก
แต่ว่าตาเคยถือนะ
มักคักนี่แม่นโตใดค่ะ คุณตาค่ะ
คนว่าเลขตัวสร้างกับมาเลยละ
ตัวสร้างกับมา
ตัวสร้างกับมา
สร้างนี่คุณตาตีเป็นหยังค่ะ
ตีเป็น9
9 มาเด้ค่ะ
9 เป็น5
เป็น5ก็เลยเป็น59
59
จ้าแล้วอีกตัวหนึ่งตัวใด
5995กลับไว้นำ
ตัวนั้น รถของลูกขี่ไปเที่ยวรถขี่ไปเที่ยว
โอ้ อันอีกอัน73นี่เป็นรถของลูกเนาะค่ะ
แมนตัวนี้73เป็นลูกของลูก
อันเรา85นี่คุณตาได้มาจังใดจ้าตีเป็นแบบใดค่ะ
มาเป็นหา ช้างเป็นเก้า
จ้า
กับรองไว้ก็
รองไว้
ช้างมันเป็น8กับ9
แม่น
อ๋อรองไว้ก็คือ8กับ9
แม่น
แต่ว่าตัวเน้นก็คือ59 95
95
95ตัวเน้น
ตัวเน้น95ตาเธอ
เลขฝันของตาเธอนะคะพี่น้อง FC ค่ะ
FC
อย่าสับสนเพราะว่าคุณตาเราเลี้ยงช้างกับเลี้ยงม้า
เลี้ยงม้า
เราละฝันเห็นแต่ช้างกับม้าเราเลย
กับม้า
เราเคยฝันแบบนี้เลขเคยออกเราก็เลยมาตีให้พี่น้อง
ตีมา
ค่ะ
ฝันแม่นเด้อตาเธอค่ะ
เราฝันแม่น
ถ้าใครเคยได้ติดตามนะคะก็จะรู้ว่าตาเธอนี่ฝันแม่น
เพราะว่าคนกับช้างเราจะลงดูคือตาเธอนี่ละพี่น้อง FC ก็คงจะ
จะรู้จักอยู่
เคยได้ยินจะเห็นจ้ะ
เคยจากตาเธอดีอยู่
เดี๋ยวให้คุณตาเรายกตัวเลขให้พี่น้องเบิ่ง
แม่นบ่ให้ตาเบิ่งกัน
คุณ
มากบ่ตา
มักนี่มักนี่ตัวนี้ก็มักตัวนี้ก็มัก
จ้า
ตัวนี้ตัวเสริม
ตัวรอง
ตัวรอง
ตัวรองตัวรองนี่
จ้า
ตัวรองเลยตัวรองมักสองตัวนี่
บ่หลายคู่ดอกเนาะตาสามคู่
บ่หลาย
สามคู่
พี่น้อง
ถ้าพี่น้องซื้อมันก็บ่หมดหลายบาทดอกหมดใส่ก็300
สามใบ
สามใบ
สาม
สาม
สามใบ300
300
จ้า
59ใบหนึ่ง73ใบหนึ่ง58ใบหนึ่งเนาะตาเนาะ
แม่น
ก็300คือเราว่าอีหลีนั่นล่ะ
แค่นี้ละก็ต้องซื้อหลายเรื่องทำนี่ก็พอแล้ว
เนาะตา
ซ้ำนี่ก็พ่อเนาะคุณตาเนาะ
พอ
บ่แน่ดิ100อาจสิได้6 ล้านก็ได้ดิ
เอาก็บ่ความฝันเนาะมัน
คุณตา คิดว่าซื้อเลข37แล้วมาฝันเห็นช้างกับม้านี่คิดว่าเป็นตัวเลขเจ้าของสีเขาคุณตา
แม่นเขาเลยแต่ของที่เคยฝันมา
ค่ะ
เคยฝันมาช้างก็เป็นเก้ามาก็เป็นหานะ
ค่ะ
เลยตาตีบัน59 95เลย
เออเล่นมักแห้งแม่น 59กับ95
มักแห้ง ตัว73นั่นขี่รถลูกไปหาเที่ยว
ในความฝันแม่น
ความฝันความฝันมันแม่นขี่รถไปเที่ยวดอกความฝัน
ป้ายทะเบียนรถลูกนี่คือ73
73โทรมาลูกว่า73
คุณตาเราก็เลยซื้อถิ่มไว้เนาะ
แม่นซื้อเต็มไว้แล้ว
โอ้ซื้อถิ่มไว้กับฝันดีพร้อมฝันเห็นแต่ช้างกับม้า
แม่นบันนี้จะสร้างกรรมมา
ก็เลยมาตีเป็นตัวเลขให้พร้อม
แม่น
แต่ปานนั้นก็ยังบ่หลายโตอยู่เนาะ
บ่ได้แค่นี้ละตาเธอบ่เอาหลายเลข
กันซื้อก็หมด300เพราะว่าสามใบ
ใบละ100
ใบละ100
กันซื้อหลายๆก็หมด3,000
เพราะว่าอย่างละ10ใบ
กันยังเราอยากรวยเราซื้อละ10,000
เออพันคูณพันไปเลยว่าตี
พันไปเลยนี่อันนี้ว่าให้นะ
10 ใบบ่พ่อ
ถ้าออกมาแล้วถ้าบ่ซื้อแล้วก็ซวยอีกได้
สิเสียดาย
คนที่รู้จะซวย
ค่ะ
คนที่ออกแม่น
ตาถามแท้พี่น้อง FC เนี่ยตาอายุจักปีแล้ว
อายุ82ปี
82 28
เกิด85
85
2485
ลองเลย
ลองเลยอายุตา
อายุตา82ปี
82 ปี
เพื่อพี่น้อง FC เพิ่นถาม
นั่นละ
เกิด8ได้เพราะ
เกิด85
85เกิด85
เกิดพศ
พศ85 2 ห้านี่ละ
2485
เออ 485
ตายังแข็งแรงอยู่เนาะ
แข็งแรง เออ โอ้ เกิดพร้อม โอ้ โดนแล้ว เว้ายังไง
โอ้ เกิดพร้อมโดนแล้ว
เกิดสามแผ่นดินเลยติ ฮอดไปสามแผ่นดิน
มันฮู้จักทุกอย่างนะ
ได้จักแผ่นดินเลยนี่ มันสี่แผ่นดินเลยติ
ไปเขมรต่ำก็ไปเนาะ ไปคลองช้างเนาะ
โอ้ ตาเคยไปคลองช้าง
คลอง อยู่เขมรต่ำพุ้น
จ้า
อยู่ภาษาอยู่เกาะกะอาถู
เพราะว่าหมู่บ้านตานี่เป็นหมู่บ้านช้างแม่นบ่
บ้านช้าง
อ๋อ
ตะกี้อยู่บ้านคูขาดนี่มาอยู่บ้านทลาด
ค่ะ
กล้วยได้ละกล้วย
สวย
เออ อยู่ตะกลางนี่กล้วยเด้อ ให้กล้วย
กุ้ย ครับ กุ้ย
เออ ประกำให้เกินนะโน
เว้าทั้งส่วยได้ เว้าทั้ง
ตาเราเว้าได้ อีสานสามภาษา
เขมรก็เว้าได้
โอ้
ส่วยก็เว้าได้
ค่ะ
เขมรได้เว้าเขมรให้พี่น้องฟังมึง
เออ จังบ้าน โอ้ย ก็นี่เลยเพิ่นนี่ ขมาดได้เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เด้ง เลขเฮ้ยกันแน่ เออ เลขไงแน่ เจ้าคะแนนเฮ้ยมันนี่
โอ้
อยู่ว่า 95 เด้อ บางปะโอนเอ้ย
95
เว้าไทยนะมานี่ ภาษาไทย
ภาษาเขมร
บ่ ภาษาไทยบัดนี้
เว้าภาษาไทยไหมคะ
ภาษาไทยก็ 95 เด้อ พี่น้องเอ้ย
ภาษาลาวตัวนี้
ภาษาลาว
ภาษาไทยน่ะแหม
ภาษาไทย ภาษากลางเนาะ
ภาษากลาง เออ
ภาษา
เจ้าละ
เอาภาษากลาง ภาษากลาง เผื่อพี่น้อง FC
ผิด
เผื่อเป็น FC คนภาคกลางฟังไม่ค่อย
FC เขาว่าภาษากลางเขาว่า เอิ้นเลขจะออก 95 37
นี่ภาษากลางเด้อ
ภาษากลาง
เผื่อพี่น้องหลายท่านอยู่ บางเทื่อฟังบ่เข้าใจเนาะ
บ่เข้าใจ กล้วยเลยบ่เข้าใจเลย กล้วยนี่ กล้วยน้ำมวยจีน้ำมวย หมู่มังยังงัดรอบบึ้น บึ้นที
ค่ะ
หมู่นักข่าวน้ำรอบบึ้น เออ นาดึงมากระจัง
นี่
แปลว่าจั่งใดเนาะบัดนี้คุณตา
แปลว่า แปลมึง แปลให้พี่น้อง
แปลภาษานักข่าวดึงมากระจังให้เว้า เออ ก็ว่าฮู้แต่หัว ครับ อยากแต่หัวตาเว้า
จ้ะ นักข่าวฮู้แต่จังหัว หัวก็ตะขวัญตา ประมาณนี้
ตาอารมณ์ดีเถอะวะ
ฮะ สมอง
82 นี่ก็อารมณ์ดีเนาะ อ๋อ อารมณ์ดี แต่ว่าก็เบิ่งตาแข็งแรง
เบิ่งตาแข็งแรงอยู่
ยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่าอยู่บ่ตา
เฮ็ดคือเก่า
เฮ็ดได้บ่
เฮ็ดได้
อู้ แข็งแรง
เลี้ยงควายเป็นสี่ห้าหกตัว 19 ตัวนะเลี้ยงควาย
ค่ะ ก็เลี้ยงได้
เลี้ยงได้
เว้าแต่กี้ เว้าแต่กี้ เว้าแต่เดี๋ยวนี้
เว้าเดี๋ยวนี้ก็ได้ บ่ว่างี้แล้วล่ะ
อ้าว เตะ เตะปิดให้เบิ่งมื้อน่ะ
โอ้ ดังปังแล้วเนาะ
ดังปังแต่ว่าออกจากที่
อ่ะ ดังปัง จะได้ก็เป็นแนวทางเด้อ แนวทาง นะครับ พี่น้อง FC นะครับ ตาเธอก็ยังคงเป็นแนวทาง เอาอันไปลองไปพิจารณาเบิ่งในวันที่ 1 เมษายนนี้ อ่ะ ครับผม ตาขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ สวัสดี สวัสดี
พี่น้อง
ขอบคุณค่ะ